เด่นสิบหน่วยบนสิบเอ็ดงวดรวดนะครับ เด่นสิบหน่วยบนนะครับ สิบเอ็ดงวดรวดนะครับงวดที่ผ่านมา คำนวณได้เก้าศูนย์หนึ่ง เข้าที่เลขเก้า หลักสิบนะครับ <coughs> สามตัวบนออกห้า เก้า เจ็ด พอห้า เก้าแล้วผมลุ้นใหญ่เลยศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์โอ้มาทั้งเก้าทั้งเจ็ด กราบสวัสดีพี่น้องที่รักทุกๆท่านนะครับผมครับกราบสวัสดีพี่น้องที่รัก ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมครับ สิบเอ็ดงวดรวดนะครับ ตำรับตำราเปียกปอนครับ เพิ่งมาถึง จังหวัดขอนแก่นนะครับไร่อ้อย ที่ จังหวัดขอนแก่นนะครับ อำเภอเขาสวนกวางจังหวัดขอนแก่นครับ เอ่อ ก็ ขอเขียนอีกสักงวดนะครับกระดาษแผ่นนี้ จะได้ขลัง สูตรนะฮะหลักหมื่นบวกหลักหมื่นบวกหนึ่งคงที่ บวกหนึ่งบวกหนึ่งนะครับ หลักหมื่นก็คือเลขเก้านะครับเลขศูนย์ผมไปหลักแสนนะครับ ศูนย์เก้าอะไร ศูนย์เก้า ศูนย์เก้าแปด ห้า เก้าเจ็ด นะฮะ หลักหมื่นคือเลขเก้านะครับ เก้าบวกเก้า บวกหนึ่งเท่ากับสิบเก้านะครับ <coughs> เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด สิบแปดบวก หนึ่งเท่ากับสิบเก้านะครับคำนวณได้ตัวตัวเดิมนะครับ เก้า ศูนย์ หนึ่งนะครับ เด่นสิบหน่วยบนนะครับ สิบเอ็ดงวดรวดนะครับ งวดที่ผ่านมาคำนวณได้เก้าศูนย์หนึ่งก็เข้าที่หลักสิบนะครับ งวดนี้ก็คำนวณได้ เก้า ศูนย์หนึ่งนะครับ ใช่ถูกต้อง ครับผมงวดประจำวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อย <coughs> งวดประจำวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อย หกสิบห้านะครับคำนวณได้เก้าศูนย์หนึ่งนะครับ สูตรนี้เป็น คำนวณสูตรแรกนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับสามตัวเด่นบนนี่ เข้าหลายสูตรนะครับเข้าหลายสูตรทั้งสูตรเก่าสูตรใหม่นะฮะ สูตรใหม่ผมหามาเพิ่มสองตัวมาหนึ่งตัว ก็เข้านะครับอย่างสูตรนี้ก็ เข้าที่เลขเจ็ดนะครับ มันเด่นศูนย์เด่นเกินไป แล้วอีกอย่างผมกลับเพชรบูรณ์ผมไม่ได้เอาตำราไปด้วย ผมก็เลยพลาด พลาด ไม่ได้สรุปนะฮะ อย่างสูตรนี้นะครับเด่นบน เทียบชนสองสูตรนะครับถ้าชนนี่เขาจะมานะครับถ้าชนเขาจะมานะฮะ ถ้าไม่ชนก็จับเป็นคู่โต๊ดก็มาจริงนะฮะเดี๋ยวคลิปคลิปต่อไป ไม่เดี๋ยวฮะคลิปต่อไปผมจะทำสูตรนี้ให้พี่น้องได้รับชมนะครับ สูตรนี้ก็เข้าที่เลข สูตรนี้เข้าที่เลขเก้าสูตรนี้เข้าที่เลขห้านะฮะ ก็คือ มีพี่น้องคอมเมนต์มาบอกว่าคู่โต๊ดมาจริงนะฮะ ก็คือสูตรนี้นะฮะถ้าชนเขาจะมานะครับนี่เจ็ดแปด เจ็ดแปดเขาก็มาเลขแปดนะครับ อย่างสูตรนี้ ไม่ชนก็จับเป็นคู่โต๊ดก็มานะฮะเข้าคู่โต๊ดพี่น้องบอกว่าคู่โต๊ดมาจริงนะฮะ อย่างนี้เขาก็ เก้าศูนย์กับ ห้าหก ผมบอกจับเป็นคู่โต๊ดคู่โต๊ดก็มานะครับ ครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับเนาะเออคำเตือน ขอฝากช่องนะครับผมครับช่องสัญญานักแสวงโชค ฝากไว้อีกสักช่องหนึ่งนะครับผมครับฝากไว้เทียบกับค่ายอื่นๆนะครับผมครับ อ่าฝากกดติดตามแล้วก็ อ่า อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมครับ กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้มีการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปนะครับ ทั้งสูตรเก่าสูตรใหม่ที่ทำเนี่ย สูตรใหม่งวดที่ผ่านมาก็เข้านะฮะเข้าหลายสูตร ว่างๆก็จะทยอยลงให้พี่น้องได้รับชมนะครับคือช่วงก่อนหน้านี้ผมก็ไม่ค่อยได้ลงคลิป อ่ากะด้วย หาอยู่หากินเนาะครับเนาะ หาอยู่หากิน ต่างคนก็ต่างหาอยู่หากินนกหาใส่ปากนกกาหาใส่ปากกาครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ตามสถิติของตัวเลขสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายครับผมครับ ตัวเลขทุกตัวที่คำนวณได้ก็เป็นเพียงแค่ การคำนวณตัวเลขตามสูตรเท่านั้นนะครับ ก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับเนาะ <coughs> ก็ขอกราบขอบพระคุณพี่น้องปองปายสุภูสุคนนะครับเนาะที่ติดตามกันเนาะครับเนาะ ก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณหลายๆครับผมครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมครับสวัสดีครับ